ใส่ใส่ที่อะไรเหรอ
พระพระ
อืม
คลิปต่อ
อืมจูนเรียบร้อย
ต่อ อ่าคลิปจูนอ่ะ
จูนเรียบร้อย อ่ะวันนี้มาดูนะครับ จูนหลังจากที่นัดเขมราช ขึ้นไปจูนข้างบนก็บอกเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เรามาทดสอบ สัญญาณยังเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้หรือเปล่านะครับผมอ่ะ Starwell โอเคครับผม Starwell มี Starwell ด้วยเหรอเนี่ยแม่ไม่ธรรมดานะ Starwell อ่าโอเคครับขอลองให้เขาอัปเดตก่อน ก็บอกให้อัปเดตติดตั้งเสร็จให้อัปเดตกดอัปเดตตกลง ต้องขออภัยนัดเขมราชด้วยนะ ที่มารู้จักเรา นายต้องเป็นเราจะเสียใจนะรู้กับใครรู้จักเราไม่ได้นะ
ถึงขั้นขออภัยเลย
คนนั้นเหนื่อย เนี่ยขออภัยนะ
ถึงขั้นขออภัย
นายไม่เป็นเนี่ย เราไม่ยอม ต้องขออภัยด้วยนะ ที่เราต้องสอนให้นายเป็นนะถึงจะไม่อยากเป็นยังไงก็จะเข้ามาใกล้เราแล้วต้องเป็น เราไม่ยอมให้กลับไปมือเปล่า มันใครที่เจอกับเรา
เหนื่อย
เหนื่อยทุกคน เหนื่อยใจนี่
เหนื่อยใจ
อยู่ดีๆอ่ะอยู่ดีๆฉันทำจานไม่เป็นเลยจะมาสอนทำไมอ่ะ
โง่อยู่ตั้งนานมามาฉลาดเลย
โอ้ยโอ้โหทำไมอ่ะเออทำไมอ่ะจะมารู้จักบรรพตทำไม
หลายๆคนน่าจะรู้
คนอะไรเนี่ย
เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย อ่าใช่ ขายได้ขายดีมากค่ะ
ทำไมสอนในความลำบากให้คนอื่นน่ะนิสัยไม่ดีเลยนะบรรพตนะเขาติดจานไม่เป็นดีๆของเขาไปชักชวนเข้ามานะ
เอ่อลูกค้า ถึงตอนนี้
ทำให้เขาเหนื่อยขออภัยด้วยนะ
เราก็ยังยืนยันคำเดิม
ที่ทำให้เหนื่อย ตัวจูนในทะเลวะ
ผมโยกซ้ายโยกขวาจังได้ก็ได้แปดสองผมก็เลยอยู่ที่แปดสอง
แปดสอง
ครับโยกซ้ายโยกขวามันก็บ่กระเพื่อมไปแปดสองนะป่ะมันก็อยู่หันบ่ต่ำอยู่หันบ่เกินครับ
เออได้แค่นั้นดิ อื
ผมไปเรียนต่อที่อเมริกา
ม
ผมก็เลย
เจ้าก็รู้
โอเค ล็อกเงินนดซีโตได้ยัง
ยึดล็อกแน่นเบิดเลยครับ แน่นเบิดเลย
โอเคก็สรุป
บ่ว่าแต่สี่แต่แปดโตแปดสิบโตพู้นแหล้ว
เอ่อได้แปดสิบสองเต็มที่นะ
แล้วทำไมไม่ให้เราตามไปด้วย
อ่ะ ลูกค้าก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์
เจ้าเป็นถึงราชนิกูลสูงศักดิ์
เดี๋ยวส่งมอบงานเรียบร้อย
จะทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติแบบนั้นไม่ได้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทชุดหน้าจานรับประกันหัวหนึ่งปี
คำก็เสื่อมเสีย สองคำก็เสื่อมเสีย
ฟรีหกเดือน ถ้าเกิดฟ้าลงก็ประกันให้ด้วยจาก
เจ้าไม่ใช่คนหรือไง
PSI
คนที่เกิดมา
ครับคลิปนี้
มีชาติตระกูลสูงส่งเป็นเจ้าคนนายคน
จบแค่นี้ ครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ
ย่อมมีภาระหน้าที่หนักหนากว่าคนอื่น
อันนี้
จะใช้